สูตรพื้นฐานที่เคยออกข้อสอบ TGAT นะคะ เด็ก หกแปด ทวนด่วนเลยนะ เรื่องเหล่านี้ค่ะ เป็นสิ่งที่น้องต้องไปทวนนะคะ เพราะว่ามันออกจริงๆ ก็มีเรื่องร้อยละแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะ อัตราส่วนสัดส่วนนะคะ พื้นที่ปริมาตร สถิติพื้นฐานค่ะ หลักการนับและความน่าจะเป็นนะ ตรีโกณมิติพื้นฐานแล้วก็โจทย์ปัญหาต่างๆนะคะ ถ้าใครรู้ตัวว่ายังไม่แม่นเรื่องเหล่านี้เลยนะคะ น้องต้องไปทบทวนด่วนแล้วนะ คราวนี้ค่ะ ถ้าใครอยากทวนทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์หรือด้านภาษาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ TGAT สอง แล้วก็ TGAT สาม นะคะ คอร์สนี้ค่ะจะจบในคอร์สเดียวเลยนะคะ เพราะว่าพี่อัปเดตให้ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ อิงข้อสอบปี หกเจ็ด นะคะ คราวนี้ค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ น้องสามารถจับคู่กับหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้รับรองเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ น้องสามารถทักแชทสอบถามได้เลยค่ะ
OpenDurian เย้